Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to Bright.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นการเป่าเค้กที่ท่ายากที่สุด Happy birthday Bright เสร็จจริงๆนะฮะ
เอ้ย
อันนี้
อะไรฮะหนังตะลุงหรือเปล่าเนี่ย
ต้องอยู่ไกลๆหน่อยนะ ไอ้ไปอยู่ใกล้ๆไปดูของขวัญไปดูของขวัญ
โอ้โหแมนยู
เปิดออกมาเป็นหลุยฟาเกา อะ อ๋อบอกว่าอ๋อละแมตช์ล่าสุดทำให้ไบร์ทยิ้มได้หน่อย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
หลังจากที่หงอยมานาน แมตช์ล่าสุดถือว่าทำได้ดีนะฮะดิผมก็กลัวไปด้วย เอาละครับ เซอร์ไพรส์ที่อยากจะมอบให้ไบร์ทวันนี้มันคืออะไรเราอยากจะรู้ทำไมไบร์ทต้องส่ายตูดขนาดนั้น แล้วดูกัน คงไม่ใช่หลุยฟากาวใช่ไหม หรือจะเป็นอะไรคงต้องรอดูตอนนี้ไบร์ทบอกว่าขอกรรไกรดีกว่า เพราะว่ามัดมาซะแน่นแบบนี้ตอนนี้เปิดได้แล้วนะครับ และกำลังจะเปิดมา เซอร์ไพรส์คืออะไรและ1 2 3เปิดออกมาโอ้โห อะไรแดงๆเหรอไบร์ท
โอ้โหทำเก่งมาก
มันคือ เงินสดครับจำนวน 165,000 บาทที่มอบให้กับไบร์ท
โอ้โห
Happy birthday
โอ้โห ขอบคุณมาก
ยังมีอีกยังมีอีกยัง ไบร์ทพี่ว่าถือกลับบ้านไม่ปลอดภัยเดี๋ยวโอนเข้าบัญชีพี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวคนแบบเฮ้ยดักปล้นอะไรเงี้ยนะ รู้สึกไงบ้างของขวัญเซอร์ไพรส์พิเศษ
โอ้
พี่แปม พี่แปม
ไม่แปลก
พี่แปมอยู่เฉยๆเลยเรื่องนี้เรื่องเงินเนี่ย เรื่องเงินไบร์ทเอาอ้ยู่
โอ
ไม่ต้องกลัว ไว้ใจไบร์ท
ขอบคุณมากฮะขอบคุณมากครับผม โอ้
ก็
เยอะมาก
ครับ
นะจำเป็นจำนวนเงินที่เยอะมาก
ก็หาเพื่อนสักตัวหนึ่งให้ฟง ไอ้ฟงอยู่ประเทศจีนไอ้เฟย
โอ้ก็
เอาเป็นว่าขอบคุณแล้วกันอันนี้อาจจะเป็นแบบว่าคือทุกคนเนี่ยตั้งใจที่อยากจะให้ไบร์ท
ใช่ฮะใช่ครับ
คือถ้าให้เป็นสิ่งของบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย จะถูกใจหรือเปล่าถ้าให้เป็นแบบนี้เอาไปหลายๆอย่างการศึกษา ใช้ในอนาคตได้เลยนะครับก็อยากใช้ไบร์ทกล่าวขอบคุณทุกคนแล้วกัน
ครับก็ จริงๆเราก็ไม่ได้หวังจำนวนเงิน มากมายนะครับผมก็
ครับ
คือแค่มางานนี้อ่ะพี่แค่มาร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดมาร่วม
ครับ ครับ
สนุกสนานไปในงานวันเกิดของไบร์ทแค่เท่านี้ก็มีความสุขแล้วอะฮะ
ครับ เฮ้ย
อะไรนะ
เฮ้ยตำรวจ ไม่เอานะ ไหนๆไปก็บอกไปไม่ค่อยได้สนใจเรื่องเงินไอ้พวกเรา
<laughs>
อ่ะพูดต่อ
ครับก็อย่างที่บอกคือแค่มาร่วมงานนี้ก็มีความสุขมากๆรู้สึกขอบคุณมากๆแล้วเพราะว่ามางานนี้ต้องเสียค่าบัตรด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วบัตรก็ไม่ใช่ราคาถูกๆนะฮะ
ถูกต้องครับ อะไรนะครับ
<coughs>
อ๋อ ก็
ก็เขาให้มาแล้วเราก็ต้องรับด้วยความเต็มใจไง
ไว้แจกลูกโป่ง เฮ้ย ผมขอก็ไม่ให้เขาหน่อยเหรอ
ครับก็ นั่นแหละ <laughs> ก็ขอบคุณพี่มากครับผมเพราะว่าบางคนก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้อย่างเช่น
เฮ้ย ครับ ถูกต้องถูกต้อง
พะเยาใช่ไหม
ใช่ครับ
ลงทุนแต่งตัวมาเรียบร้อยโอ้
โอ้ยเดี๋ยวเขาคุ้มแล้ววันนี้คุ้ม
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับผมก็
ได้เป็นไบไอดอล ครับ
ไม่รู้จะขอบคุณยังไงอะฮะ
ครับ
ก็คือขอบคุณนั่นแหละนะ
ครับ
ขอบคุณมากครับผมที่อยู่กับไบร์ทนะฮะสนับสนุนไบร์ทมา4 ปี 4 ปีแล้วนะฮะสัญญาไบร์ทไปคุยแล้วนะฮะหมดวันที่16กันยายนนะฮะ <laughs>
ปีไหนปีไหน
ปีหน้าไง60ใช่ ครับ ก็ ฮะ ไปไหนต่อใครจะรับอ่ะ <laughs> ก็อยากจะบอกว่าคือแบบ
ไปอยู่ กับพี่ไหม ไม่มีอนาคตนะ
ไม่มี
<laughs> ไปโอลด์แทรฟฟอร์ด
แล้วฟอร์ดนะฮะ
นะฮะ
ก็4 ปีเต็มนะครับผมยังอยู่กับไบร์ทอยู่นะฮะยังนั่งหัวโดๆอยู่อย่างนี้นะครับผม โอ้ย
ใช้คำดีมาก นั่งหัวโดนอยู่แบบนี้ขอให้นั่งหัวโดนแบบนี้ทุกปีเลย
น่ารัก
โอ้
น่ารักน่ารักมากจริง
นี่แหละคือความใสๆของไบร์ทที่เราชอบไบร์ทก็คือตรงนี้ไบร์ทพูดต่อพี่ชอบคำว่าหัวโด
ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากจริงๆนะครับผมที่ยังสนับสนุนกันนะฮะก็ขอให้
ครับ ครับ
อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับผมก็เราก็พยายาม พัฒนาพยายามเดินตามฝันของเราไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนนะฮะความฝันของไบร์ททุกอย่างได้ไหม นะทุกอย่างนะ ก็เราก็จะพยายามแล้วกันนะครับผม ไบร์ทก็จะพยายามนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนภูมิใจนะครับผมก็ปีนี้ มีความสุขมากๆนะฮะได้เป่าเค้กกับพี่ๆทุกคนเป็นที่แรกเลยนะครับผม
ครับ ครับ
ก็ขอให้ทุก
มานั่งหัวโดเป่าเค้กด้วยกันเนี่ย ไอ้ที่บอกสนับสนุนความฝันน่ะป้าพิมพ์บอกเดี๋ยวได้หมอนแล้วเดี๋ยวไปอยู่ในฝันด้วยเลย เอาเริ่มตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป
ครับ
เจอกันแน่บอย
ครับก็ขอให้ ผลบุญการให้ของพี่ๆทุกคนนะครับผมการให้ของพี่ๆทุกคนนะฮะที่ให้ไบร์ทหรือว่าให้คนอื่นๆในวันนี้นะครับผมก็ขอให้ส่งผลกลับไปถึงพี่ๆนะฮะให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มีความสุขมากๆ อ๋อชอบคำว่าป้าเหรอครับ
ถ้าพี่ใหม่สักแสนสองแสนนี่เป็นน้องเลยนะ
<laughs>
เชื่อผม เรื่องเงินไบร์ทไม่ได้สนใจเท่าไหร่จริง ไม่เอาไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยจริง นะฮะ
ครับตามนั้นฮะก็ขอให้พี่ๆทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
มีความสุขทั้งปี
ครับ
ไม่เจ็บไม่ป่วยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ครับผมขอบคุณมากๆฮะขอบคุณมากครับ
บอกว่าถ้ามาอีกสักแสนเดี๋ยวลง IG ให้วันละ3 ชั่วโมง
<laughs>
ล้อเล่นล้อเล่นนะฮะก็อันนี้ผมถือว่าเป็นตัวแทนรุ่นพี่กันนะครับ AF ก็ขออวยพรนะครับให้กับไบร์ทนะครับและครอบครัวแล้วก็พี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆนะครับและผมก็ดีใจมากๆที่ได้เห็นคนที่รักไบร์ท ด้วยความเขาเรียกว่ารักโดยไม่มีเงื่อนไขนะฮะรักแบบนี้ฮะไม่ว่าไบร์ทจะเป็นยังไง ไม่ว่าไบร์ทจะไปทำอะไรไม่ว่าไบร์ทจะอยู่ที่ไหนผมเชื่อว่าครับพี่ๆทุกคนครอบครัวไบร์ททุกคนนะครับจะไม่ทิ้งไบร์ทแน่นอนแล้วก็ฝากน้องชายของคนนี้ให้ไปถึงฝั่งฝันด้วยนะครับขอให้สนับสนุนกันตลอดไปครับ
ขอบคุณมากครับผมฝากด้วยฮะ
และลำดับต่อไปครับ ขาดไม่ได้เลยคนนี้นะครับเป็นคนที่ ทำให้ไบร์ทได้มาเจอพวกเรานะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับมาม่านะครับคุณแม่ของน้องไบร์ทนะฮะ
มาม่าบอกสวยแล้ว
มาม่าก็ต้องขึ้นมาบนเวทีจนได้ ครับขบวนนะครับผม
อ่า
อันนี้เป็นผบ.ทบ.นะผม เดี๋ยวมาม่าเอาเข้าบัญชีมาม่าให้หมดเลยนะฮะ มาครับวันนี้ในฐานะที่วันนี้ลูกชายนะครับที่เป็นที่รักของทุกๆคนเลยนะครับเชื่อว่าส่วนหนึ่งนะครับต้องมาจากมาม่าที่คอยอบรมสั่งสอนแล้วก็เลี้ยงดูน้องไบรท์เป็นอย่างดีนะครับจนทำให้ไบรท์เป็นคนแบบนี้เป็นคนที่น่ารักแบบนี้และเป็นคนดีแบบนี้ครับในวันนี้วันเกิดยังไม่ถึงวันเกิดและการอวยพรล่วงหน้าสำหรับวันเกิดลูกชายคนนี้หน่อยครับ เดี๋ยวใหม่นะครับ5 4 3 2เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรมาไม่ผิดผมผิดเอง
รู้สึกประทับใจและดีใจจนพูดไม่ออกจริงๆไบร์ทมีความสุขอยู่แล้วล่ะ
โอเค ครับผม ครับ
ในเมื่อเจอป้าๆพี่ๆน้องๆ
เดี๋ยว ไม่เอาไม่เอามา พี่พี่น้องๆพี่พี่น้องๆพอ
มีความสุขไหม ใช่ไหมครอบครัวใหญ่ด้วย
ครับ ครับครับมา
ก็ ขอให้ตั้งใจทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆด้าน โอเคไหม พอแล้วนะ
โอเคป่ะโอเคอ่ะ
หมอม้าบอกอุตส่าห์คิดสคริปต์ทั้งคืน
มาขออนุญาตครับโอ้ม้าจดไว้เต็มมือนะเนี่ย แต่ยังพูดไม่หมดเลยม้า เดี๋ยว หอมแก้มมาม้าหน่อย
นะมา
วันเกิดทั้งที
ถ่ายดีๆนะ
เออ มามา เอามาหอมคืนลูกชายหน่อย อยากได้ภาพ ขอเสียงปรบมือให้กับมาม่าด้วย
ขอบคุณครับ
นี่แหละครับคือครอบครัวนะครับทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดมาเป็นไบร์ทแบบนี้เพราะมีคุณแม่ที่น่ารักแบบนี้ครับขอบคุณมากเลยครับ
สวัสดีครับ
มาม่าอย่าลืมเก็บนะก้อนนั้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไบร์ทไม่เอาจริงๆด้วยเหรอพวกเรา เดี๋ยวเอาไว้ถ่ายรูปก่อน เอาเมื่อกี้เห็นในวิทยาคุณนะคนนี้ไม่ใช่ไหม
ใช่เลยแหละ
ล้อเล่นล้อเล่นหน้าคุ้นๆเฉยๆอ่ะลำดับต่อไปนะครับก็ยังมีตัวแทนนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับแฟน